สวัสดีค่ะ เอิ้นพามาปอกหน่อไม้เด้นี่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้า โอ้ย เสียงดังในเด้อจ้า <laughs> เอิ้นไปตัด หลังบ้านอาม่านี่ อืม ของเอิ้นอาม่าเบิดละ มือเอิ้นก็บ่ดีเนาะจ้ะ มือข้างนี้เอิ้นบ่ดี <laughs> ไม่บาดอันอีหยังบาดแน่หลายอย่างเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอิ้นปอกก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นพามาสับหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะ วันนี้ปีใหม่มาลายูจ้ะ มีเวลาเฮ็ดแต่หน่อไม้ส้มได้บัดนี้ <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อแลงจ้ะ เพิ่นหยุดกันเนาะจ้ะ หน่อไม้ที่เอิ้นเอามานั่นเบิดแล้วเด้อจ้ะ อันนี้อันไปตัดหลังบ้านอาม่านี่ อันเพิ่นยาวแล้วเนาะ อยู่หลังบ้านมีหน่อไม้อยู่จ้ะ หลังบ้านเช่าอาม่า เอิ้นเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินเนาะ เพราะว่าหน่อไม้เอิ้นเอามานะไปส่งร้านจ้ะเพิ่นเอาเบิด อันนี้หน่อไม้ที่เอิ้นสับเนาะจ้ะนี่จ้ะ มันก็จะเป็นเส้นจังซี่ละจ้ะอืม เอิ้นจะมาแช่น้ำไว้เนาะจ้ะสองคืน อันนี้เอิ้นเฮ็ดกินเองเด้อจ้ะ เอิ้นเอาเกลือใส่น้ำเด้อจ้ะนี่จ้ะ แช่ไว้แช่น้ำเกลือไว้เนาะจ้ะ เพื่อให้เส้นเพิ่นนุ่มเนาะ เอิ้นก็เอาตะกร้าใส่ไว้จังซี่ เพราะว่าบ่ให้อันหน่อไม้เพิ่นฟูขึ้นมามันสิบ่ดำเนาะจ้ะเวลาเราเอาไปคั้นเนาะจ้ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นอัน ทับอยู่ทางในเนาะ โอ้ย หลายโพดเด้นี่ <laughs> เหียนำก็มี เดี๋ยวอันสิแบ่งออกเนาะจ้ะ เพิ่นหลาย อืม เอิ้นคั่นว่าหลายแล้วจ้ะคั่นที่ละครึ่ง เนาะ เพราะว่าอัน เพิ่นสิได้อันอิหยังก็ <laughs> เมื่อกี้เอิ้นล้างเลยเนาะเอิ้นก็สิใส่เกลือไปจักหน้อยเนาะจ้ะอืม แล้วก็ซิมมันก่อนเนาะเอิ้นกลัวมันจะเค็ม อันนี้สำหรับสูตรเอิ้นเด้อเอิ้นใส่กระเทียมไปกีบหนึ่งเพื่อให้อัน น้ำหน่อไม้ส้มเฮาน่ะเพิ่นสิใสตลอดทั้งปีเลยได้จ้ะอืม เอิ้นก็สิคั้นจนว่าอันเพิ่น นุ่มเนาะจ้ะ เดี๋ยวกันเด้อ เอิ้นซิมเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนว่าเพิ่นได้บ่ อืม พอดี เนื้อหน่อไม้นี่เพิ่นกะแช่ไว้สองคืนเนาะจ้ะ เพิ่นกะสิจืดเลยเด้ อืม ที่เอิ้นใส่กระเทียมลงไปหั่นคือว่าใส่ให้เพิ่นนั่น น้ำเพิ่นใสทั้งปีเลยเด้อ น้ำเพิ่นสิบ่ขุ่นเนาะเวลาเราเอาไปเก็บไว้เนาะถ้าเป็นหน่อไม้อันแบบว่าถ้าเราบ่ใส่กระเทียมเนาะ เพิ่นสิออกขุ่นๆนะถ้าว่าได้เป็นปีขุ่นๆเหลืองๆเนาะจ้ะ อันนี้เป็น เคล็ดลับของเอิ้นเองเด้อจ้ะ <laughs> สิแปลก กว่าคนอื่นอยู่เนาะจ้ะ อันนี้คือเอิ้นคั่นเสร็จแล้วเนาะ คั่นเสร็จแล้วก็ว่ามันได้บ่ได้ก็ปั้นเบิ่งเนาะจ้ะนี่จ้ะเพิ่นสิปั้นเป็นก้อนๆจังซี่ก็คือเพิ่นได้แล้วเนาะจ้ะอืม เอิ้นก็จะใส่กระปุกเลยจ้ะ เนาะ อันเวลา เวลาใส่กระปุกเนาะจ้ะเอามือ จังสิ เอามืออัดลงให้เพิ่นแน่นเนาะจ้ะอืม นี่จ้ะ เวลาเวลาคั่นบ่ต้องบ่ต้องใส่น้ำเด้อจ้ะ เพราะว่าอัน น้ำหน่อไม้ส้มเนี่ยเพิ่นสิออก คั่นไปคั่นมาเพิ่นก็ออกคนเดียวจ้ะเนี่ย เอิ้นก็เฮ็ดแบบนี้ละจ้ะ เนี่ยน้ำเพิ่นจะออกมาเองจังซี่ล่ะจ้ะ อันนี้ยังบ่เต็มเนาะเดี๋ยวเอิ้นค่อยหามาใส่อีก ปิดฝาเลยจ้ะ อันนี้เอิ้นสิให้เบิ่งอันหน่อไม้ใหญ่เด้อจ้ะ อันหน่อไม้ชนิดนี้เนื้อเพิ่นสินุ่มเนาะเอิ้นจะจับให้เบิ่งเด้อขอโทษเด้อ นี่จ้ะอันนี้เอิ้นจะเฮ็ดแกงแบบคนจีนเนาะจ้ะเพราะว่าบ้านเฮาเพิ่น คือสิบ่เบิ่งดอกเอิ้นว่าเนาะเพราะว่าเอิ้นต้อง อัน ลูกอาม่ามาเนาะเพิ่นนั่นมาจากสิงคโปร์เพิ่นอยากกิน แกงใส่กระดูกหมูแต่ว่าแกงแบบผัดเครื่องเนาะจ้ะนี่จ้ะ เนื้อเนื้อเพิ่นสินุ่มนุ่มแล้วก็อ่อนๆเนาะจ้ะหวาน อืม นี่จ้ะ ขนาดเอิ้นเฮ็ดบ่เป็นได้เนี่ยเอิ้นจักตอนใหญ่ๆได้เนี่ยเพิ่นยังนุ่มเนาะ และเพิ่นก็สิอันขาวใสจังซี่เนาะ และสิมีอีกพันหนึ่งเนาะจ้ะ อีกพันหนึ่งอันเพิ่นสิเป็นนอเล็กลงและเพิ่นก็สิเวลามาต้มเพิ่นสิออกเป็นสีแดงชมพูเนาะอันนั้นอีกพันหนึ่งเด้อจ้ะคนละพัน <laughs> คลิปนี้เอิญพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะอืม นี่จ้ะอันนี้อันนี้ของเอิญเฮ็ด ปีที่แล้วเนาะจ้ะอืม อันนี้เพิ่งเฮ็ดเสร็จ <laughs> อัน อันมีพ่อแม่พี่น้องอยากอยากเบิ่งเนาะว่าอันแปรรูปหน่อไม้จังซี่นะ <laughs> เอิ้นก็อันนี่ล่ะ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะอืม เดี๋ยวเอิญสิเปิดเนื้อหน่อหน่อไม้ของเอิญที่ว่าของปีที่แล้วให้เบิ่งเนาะอันนี้คือกระปุกสุดท้ายเลย กล้องเอิญก็สั่นยึกๆอยู่ อันนี้ของของปีที่แล้วเด้อจ้ะเอิญแบ่งไว้กินเนาะจ้ะอืม คือสิเบิดแล้ว นี่จ้ะ การที่ใส่กระเทียมเนาะอืมลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะอันแล้วเพิ่นก็สิใสตลอดทั้งปีเลยเด้อจ้ะ อืม อันนี้คือคือคือของเอิญปีที่แล้วเนาะ อนุญาตเด้อซิมใช้มือก็ได้ของบ้านเองเนาะ อืม เปรี้ยวอืม แล้วเพิ่นสิบ่ดำจ้ะอืมลองใส่เบิ่งเด้อ คั่นแล้วก็ใส่กระเทียมกลีบหนึ่งเอาไว้เป็นปีเพิ่นก็สิบ่ดำแล้วก็เอามืออัน อัดให้แน่นๆเนาะอืม เนี่ย ของปีที่แล้วเหลือซ้ำนี่ละจ้ะ อืมน้ำเพิ่นสิใสตลอดเลยได้ทั้งปีเนาะบ่ดำของเอิ้น อืม อันนี้อันของเฮ็ด เมื่อกี้นี่บ่ทันได้เต็ม <laughs> เดี๋ยวไปหามาใส่เนาะจ้ะ อันจังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก็เนาะจ้ะเนาะเอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิญเนาะจ้ะ คลิปนี้อัน พามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ